Apple เตรียมยกเลิกการใช้ชิปโมเด็มใน iPhone จาก Qualcomm มาเป็นชิปที่ออกแบบเอง มีรายงานจากบลูมเบิร์กอ้างแหล่งข่าวที่เกี่ยวข้องว่า Apple มีแผนจะเปลี่ยนการใช้ชิปโมเด็มที่ใช้ในอุปกรณ์ทั้งหมดรวมทั้ง iPhone จากปัจจุบันที่เป็นชิป Qualcomm มาใช้ชิปที่ออกแบบเองโดย Apple เร็วที่สุดภายในปี 2024 หรืออย่างช้าคือ 2025 นอกจากนี้ Apple ยังมีแผนลดการพึ่งพาชิปไร้สายอีกจำนวนหนึ่ง ที่ตอนนี้ใช้ของ Broadcom ด้วย เช่นชิป Wi-Fi หรือบลูทูธมีผลปี 2025 ทั้งนี้ Apple และ Broadcom ได้เคยทำข้อตกลงร่วมกันเพื่อสั่งซื้อชิปไร้สาย โดยข้อตกลงจะสิ้นสุดกลางปีนี้ ซึ่งปัจจุบัน Apple เป็นลูกค้ารายสำคัญของ Broadcom สร้างรายได้คิดเป็น 20% ของรายได้รวม อย่างไรก็ตาม Apple จะยังสั่งซื้อชิปสำหรับบางฟังก์ชันกับ Broadcom ต่อไป ชิปโมเด็มสำหรับงานติดต่อสื่อสาร ถือเป็นส่วนสำคัญโดยเฉพาะกับโทรศัพท์อย่าง iPhone ซึ่ง Qualcomm มีการพัฒนามายาวนานร่วมกับผู้ให้บริการเครือข่ายทั่วโลก จึงเป็นเรื่องท้าทายของ Apple ในการพัฒนาชิปส่วนนี้ขึ้นมาเอง แต่ Apple ก็มีท่าทีเรื่องนี้ชัดเจนมาหลายปีแล้ว จากการซื้อธุรกิจชิปโมเด็มจาก Intel เมื่อปี 2019 ที่มาโคลอนบลูมเบิร์ก